สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ LoveLFC TV ครับ เพื่อนๆคงรู้อยู่แล้วนะครับว่า เดือนกรกฎาคมปีนี้เนี่ย ทีมรักของเราลิเวอร์พูลก็จะมาเยือนเมืองไทย มาเตะที่สนามราชมังคลาของประเทศเรานะครับ คลิปต่อไปนี้ซีรีส์ของเราเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่แนะนำเพลงเชียร์ต่างๆ ที่เขาใช้เชียร์กันในสนามแอนฟิลด์ให้เพื่อนๆได้รู้จัก พร้อมกันนั้นเราก็จะฝึกร้องไปด้วยกันครับ เพื่อเตรียมพร้อมที่จะร้องเพลงนี้ให้กึกก้องสนามราชมังคลา และแสดงให้ทีมรักเราเห็นว่าเรารักเขามากแค่ไหนนะครับ แล้วก็เราจะเปลี่ยนสนามราชมังคลาปีนี้ให้กลายเป็นแอนฟิลด์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เรามาเริ่มที่เพลงแรกกันครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันดีครับ You Never Walk Alone ครับ แปลว่าคุณจะไม่มีวันเดินเดียวดาย เพลงนี้เป็นเพลงที่มีความสำคัญมากนะครับ กับแฟนลิเวอร์พูลนักเตะและทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสร เพราะเป็นเพลงที่เปิดก่อนแข่งและหลังแข่งในทุกแมตช์ที่ลิเวอร์พูลลงเตะ เพลงนี้เนี่ยเริ่มใช้กันครั้งแรกสมัยบิลแชงคลีย์ครับ ประมาณปี 1960 เพราะมีคนเอาเพลงนี้มาให้บิลแชงคลีย์ฟัง และบิลแชงคลีย์ตอนนั้นเนี่ยกำลังต้องการที่จะหาสิ่งกระตุ้นความฮึกเหิม ความเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกัน ระหว่างนักเตะและแฟนบอลจึงเลือกเพลงนี้มาเปิด ให้ทุกคนรู้สึกว่าเราทุกคนอยู่เพื่อสโมสรนี้นะครับ จนปัจจุบันเนี่ยคำว่า You Never Walk Alone เนี่ยยังติดอยู่ตรงที่ประตูแชงคลีย์เกตของสนามแอนฟิลด์ด้วยซ้ำเพื่อระลึกถึงและผูกให้ทุกคนเป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันครับ ก็ผมคิดว่าน่าได้เวลาแล้วเราลองมาฝึกซ้อมด้วยกันไหมครับ เพลง You Never Walk Alone นะครับ เป็นเพลงที่จังหวะเนิบๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ โดยที่มีเนื้อหา4ประโยคแรกนะครับว่า When you walk through the storm hold your head up high หมายความว่าในวันที่คุณที่ต้องเดินผ่านมรสุมร้ายเนี่ยให้เชิดหน้าของคุณไว้นะครับ At the end of the storm there will be golden sky and sweetest silver song of the lark เมื่อสุดท้ายของปลายพายุแล้วเนี่ยมันจะมีท้องฟ้าสดใสและเสียงนกร้องแจ่มใสสำหรับพวกเรานะครับเป็นเพลงที่ให้กำลังใจนะครับคราวนี้เนี่ยเราลองมาร้องด้วยกันนะครับเนื้อเพลงร้องประมาณนี้นะครับ When you walk Through the storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm, there's golden sky and sweet silver song of the lark. ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาฝึกร้องเพลง You'll Never Walk Alone ท่อน2กันนะครับ ซึ่งเป็นท่อน bridge นะครับ ที่จะต้องส่งพลังจากเนื้อเพลงท่อน1เนี่ยไปยังสู่ท่อนฮุกนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องเร่งเสียงให้มันบิวอารมณ์ขึ้นหน่อย แต่จังหวะก็ยังเนิบๆเหมือนเดิมนะครับ โดยที่มีเนื้อเพลง 3 ประโยคนะครับ ประโยคแรกคือ walk on through the wind walk on through the rain though your dream be tossed and blown นะครับ นั่นหมายความว่าให้เดินฝ่าลมซะ เดินฝ่าฝน แม้ว่าความฝันของคุณเนี่ยจะถูกพลิกกลับหรือทำให้มลายหายไปนะครับ โดยคำว่า blown เนี่ยเราต้องเร่งเสียงเพื่อ build เข้าสู่ท่อนฮุกนะครับ ตามนี้นะครับ Walk on through the wind, walk on through the rain, though your dreams be tossed and blown แล้วก็เข้าท่อนฮุกนะครับ ตรงนี้นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาฝึกร้องท่อนฮุกของเพลง You Never Walk Alone กันนะครับ เป็นท่อนที่สำคัญมาก เพราะว่าในสนามเนี่ย หลังจากที่เราบิวผ่านท่อนบริดจ์แล้วเนี่ย เราจะกระหึ่มร้องเพลงนี้นะครับ ให้ดังๆนะครับ โดยที่เนื้อหาของเพลงเนี่ยจะมีดังนี้นะครับ Walk on, walk on with hope in your heart บอกว่าเดินต่อไป เดินต่อไปด้วยความหวังในหัวใจของคุณนะครับ And you never walk alone แล้วคุณจะไม่วันเดียวเดียวดาย แล้วก็ซ้ำคำเดิมครับว่า you never walk alone คุณจะไม่วันเดินเดียวดายนะครับ โดยที่ร้องประมาณนี้นะครับ Walk on, walk on with hope in your heart and you never walk alone. You never walk alone. แล้วก็ย้อนตรง walk on อีกรอบหนึ่งนะครับ กับท่อนฮุกนี้
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams be tossed and blown. Walk on, walk on with hope in your heart, and you'll never walk alone. You'll never walk alone.
เป็นไงครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ เราจะร้องเพลงนี้ให้กระหึ่มสนามราชมังคลานะครับ วันที่ 28 กรกฎาคม สำหรับเพลงถัดไปจะเป็นเพลงอะไรที่จะมาฝึกร้องด้วยกันนะครับ อย่าลืมติดตามได้ตามช่องทางเหล่านี้นะครับ แล้วมาดูกันว่าเพลงถัดไปที่เราจะฝึกด้วยกันเป็นเพลงอะไร อย่าพลาดนะครับ